เป็นเรื่องที่นายปฏิพัฒน์สันติพาดา สสพรรคเป็นธรรม ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เตรียมให้สภาผู้แทนราษฎรจัดงานวันฉลองรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ ภายใต้ชื่องาน ร่วมก้าวย่างบนเส้นทางประชาธิปไตย สู่เส้นชัยแห่งรัฐธรรมนูญ เป็นการจัดครั้งแรกในรอบ หกสิบหก ปี ดูเหมือนว่าการจัดงานเพื่อสอดรับวันรัฐธรรมนูญ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศทางการเมืองในเวลานี้ อยู่ในระหว่างการรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปสู่การจัดทำประชามติ แต่เมื่อจั่วหัวขึ้นมาว่าเป็นงานฉลองรัฐธรรมนูญครั้งแรกในรอบ หกสิบหก ปี ทำให้สงสัยว่ากำลังเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บางประการหรือไม่ นั่นคือการแสดงออกถึงคณะราษฎรที่ในช่วงหนึ่งต้องคิดค้นเครื่องมือบางประการขึ้นมาสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนและให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการมีรัฐธรรมนูญ คือการจัดงานเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูญเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ ท้องสนามหลวง แต่อย่างไรก็ตามภายหลังเกิดการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อย ที่ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดในการครองอำนาจของคณะราษฎร กิจกรรมที่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงถึงอุดมการณ์ของคณะราษฎรก็ได้ยุติลง โดยเฉพาะงานฉลองรัฐธรรมนูญก่อนจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นแทนที่มีความเหมาะสมตามยุคสมัยมาในปัจจุบันหมออ๋องในฐานะรองประธานสภาที่แม้ตัวจะอยู่ในพรรคเป็นธรรมแต่ในหัวใจแล้วยังคงเป็นสีส้มสาวกพรรคก้าวไกลไม่เปลี่ยนแปลงได้แหวกม่านประเพณีเพื่อฟื้นวัฒนธรรมของคณะราษฎรให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในรอบ หกสิบหก ปี อาจเป็นอีกครั้งขยันหางานและรถทัวร์จอดลงที่หน้าบ้านหมออ๋องฝ่าดงทีนคิดว่าตั้งแต่หมออ๋องรับตำแหน่งนี้มานะดูเหมือนว่าผลงานจะยังไม่ค่อยมีมีแต่ทำเรื่องที่ไม่เข้าท่าดังนั้นไอการจัดงานเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูญแฝงไปด้วยการปลูกฝังอุดมการณ์ส้มเน่าอาจเป็นอีกเรื่องจะถูกด่าขอให้หมออ๋องเตรียมแก้ตัวให้ได้แล้วกันติดตามความส้มแบบนี้ได้ที่